ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญไฉนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อ วัดคณิกาผลกันค่ะ วัดคณิกาผล เป็นวัดราชฝ่ายมหานิกาย สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ตั้งอยู่บนหัวมุมถนนยมราชสุขุม และอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจพลับพลาชัย วัดแห่งนี้มีชื่อเดิมว่า วัดใหม่ยายแฟง ตามชื่อของผู้สร้าง ยายแฟง เป็นเจ้าสำนักหญิงงามเมือง มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงได้รวบรวมและออกทุนสร้างวัดนี้ขึ้น ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ บรรดาลูกหลานของคุณยายแฟง ได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดขึ้นใหม่ และขอพระกรุณาโปรดเกล้าจากรัชกาลที่สี่ พระราชทานชื่อวัดขึ้นมาใหม่ โดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานนามวัดนี้ว่า วัดคณิกาผล อันมีความหมายว่า วัดที่สร้างจากผลประโยชน์ของหญิงคณิกา ปูชนียสถานและปูชนียวัตถุของวัดคณิกาผล ประกอบด้วย พระอุโบสถ ภายในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปปางมารวิชัย สมัยสุโขทัย มีอายุ แปดร้อย ปี นามว่าหลวงพ่อทองคำ ทั้งนี้บริเวณกำแพงหลังพระอุโบสถ ยังมีซุ้มรูปปั้นครึ่งตัวของคุณยายแฟง บรรพบุรุษของตระกูลเปาโรหิตอีกด้วย พระวิหาร ภายในเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่ ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม มีนามว่าหลวงพ่อทองดำ ใกล้กับพระวิหารยังมีพระระเบียงและพระปาง เป็นหนึ่งสิ่งสำคัญที่วัดคณิกาผลยังคงมีไว้มาจนถึงปัจจุบันนี้